ขันเองอิงนะอันเองอิงยังอันยังโห
ร้องผิด
ลูกค้าทุกท่านโปรดทราบโต๊ะจริงร้านนี้เน้นการนั่งกินไปคุยไปไม่เร่งสาระไรๆแต่เน้นสาระความฮาลุ่งลวงความบันเทิงและอาหารที่อร่อยผู้ใหญ่รู้ได้อากงอาม่ารู้ฟรีสนุกสนานกันทั้งครอบครัว
ว่าแต่ว่าสวัสดีอย่างไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับนี่โต๊ะจีนนะครับ เราจะชวนคนที่ น่ารักสนทนาสนุกมีไมตรีที่ดีเนี่ย
ผมคนจริงใจ
เฮ้ยตาแข็งลักษณะเหมือนเติมกระท่อม
คนดี
กูอยากลองใส่แว่นในโจ๊กมานานแล้ว
เฮ้ย นี่แพ้อะไรสักอย่างแหละผื่นขึ้นเลย
คือวันนี้ต้องบอกก่อนรายการไม่ค่อยมีสาระเหมือนเดิมนะครับอ๋อนี่ไง
เขาเขย่าขนาดนั้นนะคุณ
เรียกออเดิร์ฟ
ไม่ใช่เวลาเข้าสคริปต์เนี่ยก็คือบอกว่าเราจะเริ่มด้วยการทำไงก่อนดีฮะแล้วเราก็เริ่มการกินอาหารต้องมีออเดิร์ฟก่อนเอ้าออเดิร์ฟมาเลยครับน้องอิง
วันนี้มีอะไรมากิน
วันนี้นะคะเป็น ร้านซูชิจากไฟโตะซูชิ
ไฟโตะซูชินะครับนี่แค่ออเดิร์ฟนะก็จะมีเป็นแบบไข่หวานก่อนแล้วก็จะมีเป็นแบบง่ายๆมีแซลมอนมาราดซอส spicy mayo ว่าไปเฮ้ยต้องชมก่อนนะว่าวันนี้คือเมื่อคราวที่แล้วในเทปแรกน้องอิงจะยังไม่เข้าใจการแต่งหน้าแบบโต๊ะจีน วันนี้เนี่ยถือว่า contour หน้ามาได้ดีกว่าคราวที่แล้วสวยมากนะวันนี้เหมือนเมื่อมีความรักอะไรหรือเปล่า หรือว่าดูคนเราจะดูดีขึ้นก็เพราะมีความรัก
มีผัวแล้ว
น้องยังโสดอยู่
ใช่เขากำลังอาจจะแบบแค่ talk กัน
แต่ตอนนี้คือพอออกไปหลายๆคลิปเนี่ยคนชอบ
อ๋อคนชอบเหรอ
ใช่ไอ้น้องนั่งรอก่อนเดี๋ยวทุกครั้งที่มาเสิร์ฟเดี๋ยวพี่ถามทีละเรื่อง แขกรับเชิญวันนี้นะครับอย่างที่คนดูเห็นแล้วครับผมไม่ต้องแนะนำไปมากกว่านี้นะครับคุณโจ๊ก so cool
เอากูมารายการนี้ด้วยเหรอ
กินก่อนกินก่อนกินก่อนออเดิร์ฟ
เอาเลยดีกว่า
ไฟโตะซูชิ
1 2 3
นะครับ นอกจากกินอาหารญี่ปุ่นแล้วช่วงนี้คุณทำอะไรอยู่บ้างคุณโจ๊กเพื่อนรัก เป็นไงเป็นไงนี่มันมีจังหวะตัด
ชี่มันโปรอ่ะ นอกจากช่วงนี้ที่กินแล้วคุณมีอะไรอยู่บ้างคุณโจ๊ก
ชีวิตครอบครัวของผมไม่มีอะไรแล้วพี่
เฮ้ย มึงอย่าร้องไห้มันร้องไห้จริงมึงอย่าร้องมันร้องไห้จริง เฮ้ย
ชีวิตหลักๆก็คือดูแลลูกครับทำ YouTube ให้เขาร้องเพลง
ที่ไปออกกับแซนดี้มา
ใช่ครับเนี่ยเหมือนในคลิปนี้
ฉันไม่ต้องการอะ อ๋อ insert เหรอเคคิดแทน post production เหรอ
นี่รายการไม่คืบหน้าอีกแล้วนะ
เฮ้ยคำถามที่สองของพี่มันยังไม่ไปไหนเลยนะ
สู่พระเจ้า
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยเข้าตรงนี้เข้านี่คือ
กว่าจะเป็นโจ๊ก so cool สู่สโลแกนใหม่บร๊ะเจ้าโจ๊กมาได้ยังไงครับ
น้องเหว่งฮะน้องมีอาชีพอื่นที่ถนัดและอยากเป็นไหมฮะที่ไม่ใช่พิธีกร
ก็กูบอกแล้วมันอย่าโชว์ป้ายกูตกใจกูซีเรียส
บร๊ะเจ้าโจ๊กเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าทำให้คนคนหนึ่งมีชื่อเสียงใช่ไหมแต่เป็นสิ่งที่คนคนนั้นน่ะไม่มีส่วนร่วมเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คือเป็นถ้าเกิดจำไม่ผิดเมื่อก่อนมันยังไม่มี
โจ๊ก
Facebook ไม่มีเพจอะไรแบบเนี้ยมันจะผมเคยเห็นในพันทิปถูกป่ะเขาจะมีบลานุภาพใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพละกำลังของ
มันฮิตเนี่ยฮิตด้วยกฎ
เงื่อนไขของเขา
มีอะไรเงื่อนไข
บร๊ะเจ้าโจ๊กเนี่ยเวลาวิดพื้นเนี่ยเขาไม่ได้ดันตัวขึ้นมาจากโลกนะแต่เขาผลักโลกลงไป
นี่เงื่อนไขมันเป็นอย่างนั้น
อะไรเงี้ยแล้ว
อันนี้ไม่ใช่นักการเมืองคนหนึ่งเหรอ
ก็คือตอนนั้นยังไม่มีพี่ชัชชาติเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะก๊อปมาจากเมืองนอกอีกทีแล้วคนนึกว่าผมคิด
เลย
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
ซึ่งเขาอาจจะไม่ชอบเราด้วยซ้ำ
ใครทำกับโจ๊กแบบนี้
แต่เขาทำให้เราดังอะไรไม่เป็นไร
ดี
ขอบคุณมากน้อง
จานหลักมาน้องอิงอิง
อาจารย์หลักเข้าอาจารย์หลักก็เหรอ
มีก็จะมีแซลมอนซาชิมินะครับแล้วก็มี เป็นข้าวด้งหน้าอาหารทะเล
ใช่แล้วก็มีผักทอดเทมปุระ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ไม้กวาดทางมะพร้าว
ไม่กว่าธรรมดา
เห็นป้าแล้วก็ถามอยู่ไม้กวาดป้าหายไปไหนอิงมาแต่งจานอุ้ยมีอีกนะมีอีกนะมีอูนางิโร
โอ้
เป็นโรปลาไหลนะครับ
เฮ้ย
นี่ยังไงฮะลูกพี่
ในบทบาท ทุกคนที่ดูรายการที่อยากจะรู้รวมถึงกระผมด้วยนะครับ ชูป้ายมาก่อนไอ้ผมนั่งก่อน
ไม่ไหวอ่ะกระผมไม่ไหวอ่ะ
นั่งก่อนไอ้โจ๊กนั่งก่อน
กระผมอ่ะ
โจ๊กมึงนั่งอยู่นี้นั่งอยู่นี้
คือ
อ่ะงั้นทุกคนผมกำลังอ่านอยู่บทบาทในวงการบันเทิงตอบเลยครับ
นี่นะ โอ
ผมไม่เคย้โดนถามแบบนี้มาก่อนก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
กูตื่นเต้นกัน
บทบาทในวงการบันเทิง
ช่วงหลังเนี่ยช่วงมา10 ปีหลังจะเห็นพี่โจ๊กในบทบาทของเป็นการเป็นนักแสดงซะมากกว่า
ใช่
แทบจะไม่ได้เห็นเติมหน่อยเติมหน่อย เนี่ยเหมือนเราเดินแบบเหมือนลำภาคเหนือ ก้าวไปข้างหน้า2 ก้าวถอยมาอีก3 ก้าว
ไอ้ชี้เป็นศิลปะ
อ้าวไปอีก2 ก้าวถอยอีก3 ก้าวโอ้ย
มันเป็นศิลปะ
อ้าวลองรันต่อแล้วกัน
เมื่อกี้มึงพูดถึงไหนนะ
คือเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องโซคูเรื่องบร๊ะเจ้าอะไรก็ว่าไปแต่กลายเป็นว่าบร๊ะเจ้าเนี่ยมันกลายเป็นแบรนด์ที่คนนึกถึงเรื่องงานแสดงซะเยอะ
เขามาชวนเล่นได้ไงทำไมอะคนถึงเห็นแล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้อะ
เขารู้สึกว่าคนมี react กับผมตั้งแต่เป็นนักร้องแล้วแล้วก็แค่ให้เล่นนิดเดียวฉากสั้นๆอะไรเงี้ยแล้วมัน
ฉากนั้นคืออะไร จำบทได้ไหม
จะตั้งแต่ซักซีด
ซีนเดียว
ไม่ทำยังไงนะว่านจำได้ไหม
ซีนคือ ก็คือออกมาเป็นพี่โจ๊กเลย
ผมก็เดินออกมาจากรถไฟแล้วผมก็
ผิดด้าน
เดินออกมาถอดปุ๊บถอดออกมาแล้วมีแว่นอีกถอดออกมาแล้วมีแว่นอีก
อันนี้จริงเหรอ
จริงครับ
นานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่
เขาก็เลยเอาไปลองอีกว่าเอาทีนี้ลองเอาไปเล่นแบบเป็นนักแสดงเลยดิแต่ก็ยังสั้นอยู่ดีนะออกนิด
หมายถึงบทสั้น
ๆเขามึงจะให้กูเล่นไม่ได้เหรอ สั้นพูดไม่ได้ไปงั้น5 4 3 2
ร่ำรวยไประยะสั้นๆ
ครับผม
อ่ะต่อ
เอาก็ลองเอาไปเล่นเป็นนักแสดงบ้างก็เกิดแรงกระเพื่อมอยู่ดี
ATM ป่ะอันนั้น
ที่บอกบทน้อยอยู่ดีคือ
ใช่ ATM
ATM เหรอ
ว่างเปล่า ว่างพอจะเก็บคุณเจ็บไว้ในนั้น
แล้วมีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่รู้จะไม่มีผมในวันนั้นถ้าว่าน ธนกฤตไม่แคนเซิล
จริงป่ะอ๋อมึงต้องเล่นบทอันนี้เหรอ
คือไม่ได้ cancel พี่เขา
ไม่ไป cast ไม่ไป
เรียกไป cast
cast
ผมว่าผมทำได้ไม่ดีแบบที่เขาต้องการแล้วตัวละครเนี้ยมันต้องเป็นการ์ตูนหน่อย
ก็เลยไม่เอาเลยไม่ไปเลย
ไม่ไหวไม่ไป
ผมก็เกือบไม่ไป cast เพราะว่าเราเป็นนักร้องคนอื่นอาจจะไม่ได้มีนิสัยแบบนี้ก็ได้นะเรามีความรู้สึกว่าคุณจะเชิญผมไปเล่นคุณจะเอาก็เอาตอนนั้นเป็นวัยรุ่นไง ก็คือถ้าต้องไปต่อแถว cast เหรอไม่เล่นแต่สุดท้ายไปเพราะว่าอยากเป็นดารา
สุดท้ายไปแคสอยู่ดี
แต่ก็ต้องขอบคุณเขามากเลย
แต่มันดีมากเลยนะ
ใช่
ตัวละครนั้นน่ะแม่งไม่ใช่คนอื่นเป็นไปไม่ได้ต้องโจ๊ก
แล้วไงต่ออ่ะ
ช่วงที่เล่นหนังใหม่ๆอ่ะมีแต่คนพูดบอกว่า ไม่ต้องร้องเพลงแล้ว
ก็จริงนะ
พอมันข้ามเวลามา
กูเข้ามึงไม่วอร์มเสียงก่อน
ไอ้เหี้ย
อ๋อหรือคือเหตุที่คุณไม่ค่อยรับงานร้องเพลงเพราะว่าเสียงคุณแหบ
อ๋อเสียงเสียไปแล้วต่อไปนี้เลิกร้องแล้วเหรอ
ยังกำลังจะเข้าเรื่องเลย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีคนบอกว่าพอร้องเพลงอยู่บอกเล่นหนังอีกเล่นหนังอีก
เล่นหนังอยู่บอกไปร้องเพลง
พอเล่นหนังยาวปุ๊บร้องเพลงเถอะ
อ่ะฟังนะครับเขาเสียงแหบแล้วเขาไม่รับ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
รับ
เวลาเราเล่นมุกอะแก้ด้วย
โอเค
แต่มันจะมีผมว่านอกจากพอเรื่องการแสดงก็รับเยอะงานเพลงเนี่ยต้องน้อยลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีบุตรตั้ง2 คนไปต่อสิเพราะแล้ว
ก็ถ้าเกิดพี่ว่า
ผมแหย่ให้แล้วนะพี่ก็แทงเลย
ร็อกสตาร์สู่พ่อลูกสอง
พี่ผมดูไทย PBS ยังไม่เข้าเชยแบบนี้เลยเนี่ย
พวกมึงอย่าบูลลี่กูได้ป่ะ
มันเป็นทางมุกเขา
อ่ะแล้วยังไงการเมื่อแบบทุกอย่างมันเยอะ
ใช่เราจะไปร้องเพลงด้วยแสดงด้วยแล้วเอาเวลาไหนอยู่กับครอบครัวล่ะเพราะผมแหย่ให้แล้วเนี่ยพี่ก็แทงเลยอยู่กับครอบครัวล่ะ
ปังจากล็อกสตาร์สู่พ่อลูกสอง
อ๋อใส่เอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์แบบออร์แกนิก
เอ้ยนี่ก่อน
ชอบ
คืออันนี้ใช้เป็นมาตรวัดได้นะคือถ้าเกิดทีมงานเรามีรอยยิ้มเนี่ยแสดงว่าเป็นมาตรวัดที่ดีคือมันฮาจริงถ้าแขกรับเชิญเราไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันดีจริง
ก็กูบอกแล้วให้มึงลีด
ผมบอกแล้วให้พี่ลีด
อ่ะหรือมึงจะลีด อ่ะมึงอ่านเลยล็อกสตาร์สู่พ่อลูกสองมึงอ่านเองเลยกูจะไปสบายชิวๆแล้วรายการเนี้ย
จาก rockstar สู่พ่อลูกสอง
มันอย่างงี้คือตอนเมื่อก่อนเป็น rockstar นี่เรื่องจริงแล้วก็พอมีบุตรถือว่ามีลูกเร็ว
24
ชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ผมเคยทุกข์มากฮะตอนที่มีลูกเนี่ยแล้วเราเริ่มแบบเฮ้ยเราแบบเลิกบุหรี่ก็ตามเหมือนไม่ไปเที่ยวก็ตาม
เจอเพื่อนได้น้อยลง
เจอเพื่อนน้อยลงก็ตามมีการเลือกรับงานอะไรต่างๆก็ตามเราทุกข์ใหญ่มากใหญ่มาก
เสียสละ ไม่เป็นตัวเอง
ไม่เลยฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องตายแน่ๆใช่
อย่างนั้นเลยเหรอนี่พูดจริงๆอันนี้ไม่ได้มุกละ
พออยู่ดีๆมันมีเส้นบางๆใครที่เจอเรื่องราวแบบผมอยู่เนี่ยพอทะลุปุ๊บหลุดเลยนะนั่นก็คือปรับตัวเอง status อยู่ในโหมดเสียสละ
ไอ้เปิดโหมดเสียสละที่ว่าเนี่ย
ผมคิดถึงตัวเองตลอดเวลาเลย
คืออะไร ที่ผ่านมานะ
กูไม่ได้กิน
มันเลยทุกข์ไงใช่ไหม
เหล้ากูไม่ได้สูบบุหรี่กูไม่ได้ไปเที่ยวแต่พอย้ายโหมดความสุขมันเป็นโหมดความสุขเหมือนเดิมนะแต่ย้ายโหมดความสุขจากตัวเองเลื่อนไปให้ครอบครัวลูกยิ้มมีความสุขเมียมีความสุขความสุขสะท้อนใส่ตัวเองปึ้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 งหลุดเลยไม่ต้องการอะไรอีกไม่เอาเลย
พี่เหว่งเป็นไหม
เป็น
เมื่อก่อนพี่เหว่งเป็นไหมครับเพราะว่าพี่กับโจ๊กมีประสบการณ์การเป็นคุณพ่อและมีลูกสาวสองคน
มีลูกสองคนใช่ใช่ใช่ ลูกโจ๊กกับลูกพี่เนี่ยห่างกันแบบนิดเดียวคนโตคนเล็กห่างกันคนละปี2 ปีพอมีลูกแล้วมันเปลี่ยนจริงๆลูกมันน่ารักอะเด็กมันน่ารักอะ
ถามเพิ่มได้ไหมครับเป็นความรู้เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์การแต่งงานเขาบอกว่าคนที่กลัวภรรยาเนี่ยเจริญทุกคนอันนี้จริงเท็จยังไงบ้างครับ
กลัวก็เจริญเกรงใจก็เจริญอ่ะนี่เข้าข่ายกลัวผมเนี่ยเกรงใจผมไม่กลัว
ผมไม่พูดอีกที
ผมไม่กลัวพี่ไม่กลัวตก แต่พี่เกรงใจมากๆและพี่ให้เกียรติตุ๊ก
อันนี้
ขอบคุณครับ
ลงได้ดีอ่ะ
ลงได้ดีอะไรเรื่องจริงตามมึงแล้วอ่ะมึงพูดจริงๆพูดกับกล้องนู้นไป
ครับผม
เอาจริงเอาจริง
กลัว
มันเฮ้ยนี่เขาจะเชื่อมึงเขาจะเชื่อมึงโจ๊กเขาจะเชื่อมึงมึงมองกล้องเหมือนตาเมียมึงนะแล้วมึงมอง เดี๋ยว
ไม่กล้าสบตาไม่กล้าสบตา
มึงเชื่อกูดิโจ๊กมึงจำไว้ สงสารผมเถอะ
สงสารผมเถอะ
เมียจ๋า
มีจ๋า
Thank you
อะไรนะ
Thank you
อยู่ดีๆตัดจบ thank you อ่ะ
Thank you
รู้เลยครับ thank you
ไปไม่ถูกแล้วอ่ะ
ครับผม
Thank you very good
กินปลาแซลมอนก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอามาอันนี้อร่อยข้าวด้งก็อร่อยปลาก็ถือว่าปลาอร่อยนะฮะร้านนี้ไฟโตะซูชิ
ไฟโตะ
ปลาแซลมอนเขาดีนะแล่ชิ้นใหญ่นะ
ว่าไม่เชี่ยวชาญพูด โจ๊กเป็นคุณพ่อที่เข้มงวดไหม
หยินหยางเนาะพอเราเห็นว่าภรรยาเราเข้มงวดปุ๊บ
เราต้องไม่เข้มงวด
เราก็เลยหย่อน
อ๋อระบบที่บ้านคือคุณแม่จะเป็นคนดุลูกใช่ไหมจะวางระเบียบ
วางระเบียบ
แต่คุณพ่อคือพี่โจ๊กเนี่ยจะชิว
แต่เวลาที่ลูกมีพัฒนาการอะไรที่ดีขึ้นไปนั่นคือแม่นะไม่ว่าจะมารยาทบนโต๊ะข้าวการเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราอ่ะดูแลเรื่องสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับบางคนอาจจะมองว่าแบบเรียนเก่งเพราะแล้วมันจะรู้สึกยังไงช่างมันสุดท้ายเนี่ยไอตัวสุขภาพจิตเนี่ยสุดท้ายสำคัญสุดเลยผมก็จะดูแลว่าลูกเป็นเด็กอารมณ์ดีไหมตลอดเวลา
พี่ว่ามุมมองที่พี่ครอบครัวพี่เป็นนะลูกเราไม่ต้องเก่งหมายถึงว่าไม่ต้องเก่งทุกด้านอ่ะวันนี้เลี้ยงลูกให้มีความสุขลูกมีความสุขทำอะไรที่เขาถนัดและเขาจะเติบโตไปได้เอง
ของหวานดีกว่าได้เวลาของหวานแล้วไปน้องอิงอิงเอ้าอิงอิงไม่เจอแป๊บเดียว เด็กลงตั้งเยอะสวัสดีค่ะ
แล้วแยกไปสองคนด้วย
สวัสดีค่ะสองสาวเท่ากับหนึ่งอิง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้ยนั่งเลยนั่งเลย
คุณเป็นใครบ้างครับแนะนำตัวเองกันหน่อยสิ
สวัสดีค่ะชื่อยี่หวาค่ะ
น้องยี่หวา
สวัสดีค่ะชื่อยูจินค่ะ
เอ้วันนี้ยูจินนี่ร่าเริงผิดปกตินะโอ้ร่าเริงมากเลย
อยู่แล้วนะ
ปกติมาแต่เขาจะต้องคูลๆก่อนแบบคูลๆก่อน แหม อันนี้คือพี่สาวก็จะเป็นตอนนี้อายุ12แล้วใช่ไหมคะ
11ค่ะ
ปีนี้12
บอกเขาไปว่าเราเป็น FC ทั้งลูกเขาและทั้งพ่อเขา
จริงหรือเปล่า
จริงเปล่า
ไม่ใช่พ่อบอกให้พูดอย่างนี้นะเอาจริงๆลูกลุงชื่ออะไร
ชื่อเทพกับลีลาไง
มาว่า
น้องเทพกับน้องลีลาสองคน
แล้วลุงเหว่งใจดีไหม
พี่โยกินรสอะไร
ตื่นเต้นนะเนี่ยจริงถามอยู่เลยเจอลุงเหว่งปะ
จริงป่ะ
เหรอรีบเจอก่อนนะรีบเจอเขาก่อนไม่รู้
เอาอีกแล้ว
ไม่แกยุ่งช่วงนี้ลุงก็ยุ่ง
แล้วเวลา
ทางนี้นี่ทางนั้นเล่นแบบหวานๆทางนี้ภาษาพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
ภาษาอะไร
ภาษาอะไรบ้างภาษาแรก
ภาษาคนสวย
เอ้ยโอ้โห
ภาษาน่ารัก
อีกสักอันหน่อยอีกสักอัน
ภาษาไทย
ภาษาจีนได้ไหม
อันยองเซโย
อันนั้นมันการเล่นเกาหลี
เนี่ยนี่ปั้นได้เขาทำนี่เขามีซิงเกิลของเขาเขามี
รู้ไปร้องกับแซนดี้มาแล้ว
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรครับลุงเหว่ง
เพลงยี่หวาลุงจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่อยู่ในโรงเรียนช่วยร้องให้ลุงฟังสักครั้งได้ไหมครับ
กันในตอนนั้นมันเป็นอย่างไรตอนที่เรายังรักกัน เคยไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างในวันที่แสนดีอยากเจอเธอ คนเดิมตอนที่มันยังไม่เป็นแบบนี้ กันในตอนนั้นมันเป็นอย่างไรตอนที่เราหยอกล้อกัน เคยเล่นมุกอะไรกันบ้างและมันก็ขำดีกันในตอนนั้นมันเป็นอย่างไร นะ ขอให้ เป็นอย่างเดิมสักที
ไอ้แรปดิ
ไปดิ
one two three four
I miss you I need you and you know how much I love you คิดดูถึงถ้ามันมาชินกับแบบกินแต่มันจุดจุดจุด
พี่ว่านเล่นไม่ดีเลยพี่ว่านเล่นไม่ดีเลย
ไม่เป็นไร
อ่ะพี่ว่าน
คุยกันต่อคุยกันต่อ
อันนี้
พี่ว่าน
กำลังดีแล้วเมื่อกี้ one two three four
I miss you I need you and do you know how much I love you ลองคิดดูว่าคิดถึงฉันไหม ถ้ายังรักก็ฉันมาจักให้ใจมันตึงมันตา แต่ถ้าลำบากนักก็ไม่เป็นไร อย่าหาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่าจะทำอย่างนี้ว่าจะแก้เข้าใจ เพราะว่าตอนนั้นแค่ที่เราไม่ได้กับตอนนี้เราจะคิดว่ายังไงคิด
หน้าพ่อลุ้นมาก <laughs> ลูกเราจะหายใจทันไหม
ในสาวๆช่องตอนนี้ไปถึงไหนแล้วช่อง brathida ใช่ไหม
อยู่รอพ่อจริง ให้อาว่านถามต่อ
brathida
brathida
คอนเทนต์เยอะมากเลยนะคลิปนี้ออกทุกสัปดาห์เลยนะ
แล้วในอนาคตอะอยากเป็นอะไรอีก
อยากเป็นนักร้องเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เป็นแล้วนะ
มุ่งไปทางนี้เลย
ไปทางนี้เลยนะ
พี่ยูจีนอะพี่ยูจีนอยากทำอะไรโตไปอยากทำอะไรเคยคิดเคยแบบพูดเล่นๆกันไว้ไหมกับคุณพ่อ
อยากทำเป็นคนสวยค่ะ
ดี
เป็นคนสวยมันดีค่ะเป็นคนสวยที่ประกอบอาชีพอะไรคะ
เป็นคนสวยเป็นคนสวยสามารถทำอะไรบ้างในความคิดของหนู
เป็นคนสวยที่ประกอบอาชีพอะไรคะ
สามารถทำอะไรได้บ้างคะ
อยากเป็นอะไรคะอะไรดี
อยากเป็นนักร้องค่ะ
อ้าวที่บ้านไม่ได้คุยกันงี้
<laughs> อยากเป็น
นักแสดง
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
อ๋ออยากเป็นแสดง
ไม่อันนี้ไม่ได้นัดเขาบอกเราตลอดเวลาเขาอยากเป็นนักแสดงแต่พอมาออกรายการปุ๊บอยากเป็นนักร้องค่ะ
แต่ว่ามาตรงนี้ไม่บอก
อ้าวแล้วเราเป็นพ่อเราจะทำตัวไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เนี่ยหนูกำลังเริ่มแสดงแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นอย่างนี้
เขากำลังเริ่มแสดงแล้วพ่อเขางงแล้วไง
character เขาอย่างนี้ cool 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 ติดฮานี่สวยเรื่องสำคัญคือต้องฝากผลงานที่ทำอยู่ปัจจุบันทั้งพ่อและลูก
อ๋อมีอยู่แล้ว
ฝากของลูกดีกว่าฝากของลูกดีกว่า
บราธิดาค่ะ
บรัทธิดาค่ะ
ช่องเพลงแล้วก็ทั่วไปด้วยใช่ป่ะ
เต้น cover
ถูกป่ะ
มีชีวิตจิปาถะ
ทั่วไป
แล้ว
มีไลฟ์สไตล์ถูกป่ะ
มี
มีไลฟ์สไตล์
vlog ด้วย
เพิ่งครบ100,000 sub
โอ้
ขอบคุณมากๆขอบคุณน้องโจ๊กขอบคุณยี่หวาขอบคุณยูจิน
พี่ยูจีน
นะครับแล้วก็ยี่หวาที่มีร้องเพลงกับลุงวิงปองด้วยนะ
เมื่อกี้เพิ่งบันทึกเสียงกันเลยกับ pop มั้ย
ได้
ด้วยนะ
ฝากด้วยฝากทุกคนแล้วขอบคุณไฟโตะนะร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แถวบางบอน5นะครับ
แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกเจ้านะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ที่ตัดสินใจเลือกรายการที่มีทั้งความสนุกและไม่สนุกอยู่ในรายการเดียวกันแบบรายการโต๊ะจีนนะครับ แยกย้ายนะครับเช็คบิลครับ